และก็เป็นตอนที่3ยูเรเนียมฟิลเนี่ย ต้องใช้ระดับขั้นสูงสุด แสดง ว่าก็ต้องการพื้นที่เยอะนะ แต่มันหัวโปขอไปเดี๋ยว ว่าการร่างสีในเกมนี้มันไม่มีเขามันมีอยู่จริงเลย และนี่คือ ปล่อยนั่น ข้อหนึ่งส่วน ส่วนที่สอง ส่วนที่สามเครื่อง เป็น magnetic controller electromagnetic ไทยแล้วนะออกเสียงอังกฤษก็ไม่ค่อยแม่นหรอก ปิดเลยโอ้ได้เยอะเลย ใน Industry Storage Container นี่ ขนลงมา Electromagnetic เลือกไปเป็น ยูเรเนียม150 วิ มีเหตุผล เออดีนะเก็บไว้อยู่ ผลิตได้ทีละ5อัน เยอะเกิน ต้องระบายไปแท้งหนึ่ง เพราะ ปกติมันจะได้ของเหลือคือกรดซัลฟิวริก แล้วกรดเนี้ยก็จะไปใช้ผสมกับพวกนี้ ซึ่งมันผลิตใหม่ เรื่อยๆ เราเลยต้องค่อยๆย่อย อิเล็กโทรแมกเนติก มาสู่การผลิต คนจึ๊บ เนี่ย แล้วทีนี้ด้านหลังก็คือ The Uranium Alloy Solid ตอนแรกวางแผนว่าตรงนี้จะ มันได้ผลิตแบบ มันได้น้อยแบบน้อยน้อยถึงน้อยมาก เพราะว่าการทำแต่ละสเต็ปมันใช้เวลาส่วนมากคือมันจะติดแค่เรื่องเวลา ตอนนี้ ได้ถึง 69% ซึ่งมันไม่มีคำว่า unpause ครับ และตรงส่วนเนี้ย พอเราได้ยูเรเนียมมาเราก็ต้องการ water ใช่ เราต้องการน้ำ เพิ่มอีกข้อต่อนะ ใช่ เรา หาทางเชื่อมน้ำไว้ก่อน จะไม่มาเสียเวลา นิดนึงน้ำเต็มระบบเรียบร้อย เราก็ต้อง storage มันไว้ ใช้ Industry Fluid Buffer ต้องใช้ storage แบบ buffer และเราก็ได้มาแล้วหนึ่ง โอ้อันตรายนะ Uranium fuel was used as fuel for the nuclear power plant คำคอน มันอาจจะผลิต nuclear waste นะหลังผลิตเสร็จ ใส่ตรงนู้นมานั่นนะ สี่ เดี๋ยวสิ ส่วนมากที่จะให้เปิดฟังเพลง คือ ปัญญาพูดมีอะไรจะพูดแหละ คือส่วนมากคือมันก็ต้องหาทาง คือไม่รู้ว่าจะเสียอะไรเยอะแยะแทนที่จะเอาโรงงาน เพิ่งเห็น ฝนจะตกนี่ และนี่คือ power nuclear atomic power plant Atomic nuclear power plant กรุณาใส่เชื้อเพลิง waste output water คอสตูมประมาณ260 บาท เม็ด ทีนี้ Foundation สังเกตนะมันพื้นที่มันไม่พอ สร้างพื้นหนึ่ง สร้างพื้นสอง สร้างพื้นสาม ที่นี่ ก่อนอื่นเราต้องใช้ไปเป็นโลจิสติก เป็น pipeline MK2 หรือ pipeline ระดับ2เทพมากเลยนะ และตรงนี้คือ water สำหรับเรื่องน้ำโดยเฉพาะเลย โอเคน้อง water เข้ามาแล้ว Convert standby 97 25 เมกะวัตต์โอ้โห2,500 เมกะวัตต์ Max discharge Max charge rate โอ้ โอ้ <laughs> เมกะวัตต์ ว้าว Impure Always generate at the quick. If fuel requirements are not met, always generate at the set clock speed. Shut down if fuel requirements are not met. Power switch. Power storage can connect to power grid access ที่ใช้กรณีการไฟตกนั่นแหละ Standby. Turn off ก่อนไปก่อน โอ้ใหญ่มากเลยเนาะ โอเค สตาร์ทปกติ ต่อหน่อย ใช้ระดับแค่หนึ่งพอ Burning Fuel 300 วิ ว้าว น้อยนะ จะได้เห็นอย่างนี้ ถังขัดกำลังชาร์จแบต และนี่คือ อีกครึ่งหนึ่ง โอเค และนี่ก็คืออีกส่วนหนึ่ง ของ หลังจากที่เราทำการเชื่อม สร้างตัว connection และนี่คือแค่นี้ จบ